สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับรายการดูดวงชะตา คลิปนี้นะครับเป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะครับหลายท่านรอคอยติดต่อมาโอ้เมื่อไหร่อาจารย์จะทำสักทีนึงมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นช่วงที่ก็ถือว่าดีนะแต่มันมีช่วงที่ร้ายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ประมาณเกือบ7วัน เพราะฉะนั้นคุณรอติดตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับคุณจะได้ไประมัดระวังตัวได้ทันนะบางคนก็รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วนะครับนะเพราะว่าดาวมันดับและดับในเกือบอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกไปให้นะในเดือนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีดาวซึ่งโยกย้ายราศีก็จะมีดาวอังคารย้ายวันที่2มิถุนายน67นะครับช่วงเวลา 2 ทุ่ม 9 นาที นะแล้วก็ย้ายเนี่ยเป็นเกษตรนะครับเข้าสู่ราศีเมษต่อมาดาวพุธเสริฐเป็นเกษตร10มิถุนา67นะครับช่วง 6 โมงเช้า 45 นาทีต่อมาก็คือดาวพระศุกร์เสริฐเป็นจุลจักรนะครับในวันที่14มิถุนายน67เวลา 22:20 นาทีนะครับดูตามรูปดวงดาวบนหน้าจอนะต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับย้ายเนี่ยก็เป็นราชาโชค ในวันที่15มิถุนายน2567นะครับตี 5:03 นาทีเนี่ยนะครับอาทิตย์นี้ก็เข้าสู่ราศีเมถุนนะครับในดวงชะตา ต่อมานะครับก็คือดาวพระเกตุเกตุนี้ก็จะย้ายนะครับทุก2เดือนโดยประมาณเกตุนี้ย้ายเนี่ยนะครับ18มิถุนา67เวลาตี 4:46 นาทีนะฮะ ต่อมาก็คือดาวพุธพุธนี้ก็จะเดินมน นะครับในวันที่27มิถุนายน 2567 นะเวลา ตี 3:44 นาทีนะครับแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะในดวงชะตานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกศิษย์นะFC นะครับที่ติดต่อมาดูดวงชะตานะครับปากต่อปากซึ่งบอกถึงกันเนี่ยนะครับมาดูดวงชะตากับอาจารย์เสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับดูฤกษ์ผ่าคลอดขึ้นบ้านใหม่การเริ่มต้นชีวิตในสิ่งต่างๆนะครับมาดูดวงชะตาดูฮวงจุ้ยออนไลน์เนี่ยอาจารย์ก็บอกให้ไปอย่างเต็มที่นะครับในการเริ่มต้นของชีวิตของมนุษย์คนเรานะครับทั้งในการดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์นะครับและในระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับในทางฮวงจุ้ยในหล่อแกทั้ง8ทิศเนี่ยนะครับ ในการกำเนิดของชีวิตของมนุษย์คนเราเนี่ยนะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ในการเริ่มต้นของชีวิตมนุษย์ของคนเราเนี่ยครับตั้งแต่เกิดนะคุณร้องอูแวอูแวออกมาเนี่ยนะครับนะในการเริ่มต้นของชีวิตมนุษย์หรือการเริ่มต้นขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะครับครอบครัวใหม่ในสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับถ้าบ้านคุณเนี่ยไม่ว่าจะหันทิศไหนก็สุดแท้แต่คุณ นะครับคุณก็จะมีบ้านคุณก็จะมีประตูบ้านนู่นนี่นั่น นะ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของมนุษย์เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นที่ทางทิศตะวันออกครับตัวจิ้นนะกะเบ้าอีกนะครับคือเสียงร้องตำแหน่งนี้ต้องถือว่าเป็นตำแหน่งครอบครัวนะครับ นะในการเริ่มต้นในสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าคุณจะเริ่มเข้าบ้านของคุณนะครับเพื่อความเจริญรุ่งเรืองความเป็นสิริมงคลนะคุณก็จะมายืนเริ่มต้นอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านของคุณ นะบางคนอาจจะยืนถือพระพุทธรูปยืนถือเงินถือทองคำของทรัพย์สินสมบัติของมีค่าบางคนอาจจะถือเตา นะครับนะพอคุณเริ่มต้นเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะเดินต่อไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะครับตำแหน่งสุ่ง สิงสูงจีนะครับตัวสูงเนี่ยเปรียบเสมือนตำแหน่งแห่งความร่ำรวยครับ ทิศเศรษฐีอาจารย์ถึงบอกไงว่าถ้าหน้าบ้านคุณเนี่ยหันทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคือทิศเศรษฐีครับบ้านเศรษฐีไปตลอดเพราะทิศนี้เนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาจะเลือกประตูบ้านเนี่ยหันทิศนี้นะครับตำแหน่งสูงนะคือความร่ำรวยนะทิศเศรษฐีในตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นธาตุลมนะเป็นธาตุลมและไม้นะครับซึ่งก่อเกิดเนี่ยนะลมก็จะมีกลิ่นหอมเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นหน้าบ้านคุณตำแหน่งนี้คุณจำไว้เลยอย่าให้กลิ่นเหม็นนะถ้ามีกลิ่นเหม็นเข้ามาเนี่ยเป็นอัปมงคลทันที นะครับหน้าบ้านตรงนี้คุณจะต้องทำให้เนี่ยเรียบร้อยสะอาดสะอ้านให้มีกลิ่นหอมนะครับและความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะเข้ามาหาคุณโดยธรรมชาติ นะครับพอคุณมาถึงตำแหน่งนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับก็ให้คุณเนี่ยเดินต่อไปนะครับไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปตำแหน่งเคียง นะก็คือผู้อุปถัมภ์ นะครับคือถ้าทรัพย์สินเงินทองนู่นนี่นั่นนะครับคุณมาวางตรงตำแหน่งนี้ได้ นะครับทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับสุขเคียงไหให้คุณวางตรงตำแหน่งเคียง นะครับวางไว้เนี่ยก็จะมีผู้มาสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณเป็นอย่างดีนะครับ พอเสร็จแล้วก็ให้คุณมาทางทิศตะวันตก เฉียงใต้ นะครับตำแหน่งบีคุงซิมตำแหน่งสมรสนะครับเป็นตำแหน่งคู่ครองนะครับการแต่งงานหรือเป็นตำแหน่งของแม่นะครับตำแหน่งตรงเนี้ยนะควรที่จะวางของเป็นคู่คู่ นะครับจะได้เสริมดวงชะตาในเรื่องของความรักความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณหรือคุณจะวางกระถางต้นไม้นะครับซึ่งเป็นไม้แบบธรรมชาตินะครับจะส่งเสริมในเรื่องของความรักในด้านของเสน่ห์เป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณนะครับพอจากตำแหน่งนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็มาทางทิศตะวันตกครับแกอิ๋วซิงนะครับเป็นตำแหน่งบุตรหลาน นะก็ถ้าคุณอยากที่จะมีลูกมีหลาน นะครับถ้าบางคนทำแล้วไม่มีลูกสักทีนึงนะทำ เขาเรียกว่าอะไรทำกิฟมาแล้วเนี่ยนะครับทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมา20กว่าครั้งแล้วยังไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณมาอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านของคุณครับแล้วก็มาทำการบ้านนะครับนู่นนี่นั่นก็ลองดูซิแบบธรรมชาตินะครับคุณมีโอกาสที่จะมีบุตรหลานนะครับที่ดีลูกหลานตรงตำแหน่งนี้นะ พอจากตำแหน่งทางทิศตะวันตกแล้วนะครับเสร็จแล้วคุณเนี่ยนะครับขึ้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับซึ่งเป็นตำแหน่งความรู้ทิวกึ่งเอียงนะครับเป็นตำแหน่งความรู้นะในสิ่งต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับพอเสร็จแล้วให้คุณลงมาทางทิศใต้เป็นตำแหน่งลี้ครับ คือชื่อเสียงครับเกียรติยศชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะครับในดวงชะตาพอเสร็จแล้วให้คุณขึ้นเหนือไปเลยครับนั่งเรือเพราะทิศเหนือเนี่ยเป็นตำแหน่งธาตุน้ำ นะครับส่งเสริมในเรื่องของการงานอาชีพมั่นคงนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคชะตาเนี่ยนะครับชีวิตของมนุษย์คนเราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะครับจนมีครอบครัวการเริ่มต้นชีวิตใหม่นู่นนี่นั่นนะครับ การเดินพลังให้ครบทั้ง8ทิศในบ้านของคุณเนี่ยถือว่าเป็นมงคล นะในดวงชะตาก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตาอันนี้ถือว่าอาจารย์มาบอกเคล็ดลับแบบฉบับโบราณของจีนให้กับคุณเลยนะครับและถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะเสริมดวงชะตาตามหลักฮวงจุ้ยนะครับแซกีภายในบ้านด้วยกิเลนน้ำเต้าเซียนทองเหลืองนะครับจากประเทศจีนโดยตรงนะซึ่งจะบรรจุทั้ง5ธาตุเข้าไปข้างในนะครับจะมีเคล็ดลับที่จะอยู่ข้างในนะนะครับแล้วก็จะมีเส้นผมของคุณเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีอื่นๆอีกนะอันนี้มันเป็นเคล็ดลับนะครับอาจารย์บอกไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจจะเสริมดวงชะตาแบบจีนอันเป็นมงคล นะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับนะชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยบ้านคุณหันทิศไหน ทิศแห่งความร่ำรวยไหมประตูคุณเปิดในตำแหน่งที่ดีไหม นะครับถ้าประตูคุณเปิดในตำแหน่งที่ดีเนี่ยนะหรือถ้าคุณไม่ใช่ประตูเป็นหน้าต่างถ้าคุณหน้าต่างคุณหัน ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคุณเปิดหน้าต่างให้กว้างๆเลยครับเพื่อรับลมรับสิ่งที่ดีรับข่าวสารรับข่าวดีที่จะมาถึงคุณ นะแต่ก็ต้องรักษาความสะอาดอย่าให้ส่งกลิ่นเหม็นนะ ถ้าส่งกลิ่นไม่ดีเนี่ยมันเป็นอัปมงคลนะครับจะต้องรักษาความสะอาดให้มีแต่กลิ่นหอมเข้าไว้ดีสุดนะแป้งโกกีหรือแป้งมองเลยยะอะไรก็ทาไปนะหอมฟุ้ง อันนี้ต่อมาพูดถึงนะครับดาวพระอังคารย้ายราศีเนี่ยนะในวันที่2มิถุนายน 2567 ช่วงเวลา 22:09 น.เนี่ยอังคารนี้ย้าย นะครับเข้าสู่ภพกัมมะในราศีเมษเป็นเกษตรครับ อังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะคือการงานคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีในดวงชะตา นะครับการงานคุณดีอยู่แล้วสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จนะครับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะถือว่าเป็นหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบของเจ้าชะตาซึ่งเป็นงานที่ดี นะคุณก็โอเคเรื่องงานประสบความสำเร็จตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายน นะครับและชาวราศีกรกฎเนี่ยนะ ถ้าคุณต้องการที่จะทำอาหารอาชีพทำอาหารเป็นเชฟกระทะเหล็กเชฟกระทะทองแดงเนี่ยถือว่าคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับคุณจะทำอาหารอร่อยที่สุดใน บรรดา12ราศีในช่วงนี้ นะครับขอให้คุณลุยในเรื่องของการงานให้เต็มที่ นะครับถ้าขยันเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ นะครับคุณต้องขยันให้เต็มที่แล้วนะแต่บางทีความอดทนคุณมีน้อยเพราะเสาคุณเป็นมรณะ คือบางทีคุณเนี่ยอะไรเข้ามาปัญหาเนี่ยคุณจะตัดเลยคุณจะเลิกนู่นนี่นั่น ไปอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วคุณก็ไป ทำมาเริ่มต้นใหม่อะไรเพราะคุณต้องอดทนนิดนึง นะครับในดวงชะตาของคุณ โอเคต่อมาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธนะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวพุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะครับในวันที่10มิถุนายน 2567 นะช่วงเวลา 6:45 น.เนี่ยนะครับ <coughs> พุธเนี้ยนะเสิร์ชเนี่ยเข้าสู่ราศีเมถุนตำแหน่งก็เป็นเกษตรแล้วก็เป็นพินทุบาทนะครับพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสาชะนะคือวินาศในความเสียหายเนี่ยมันเป็นเกษตรนะครับถ้าชาวราศี กรกฎเนี่ยคุณสามารถแก้ไขปัญหาในส่วนนั้นให้ผ่านพ้นไปได้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น นะครับส่วนในเรื่องของเพื่อนไม่ค่อยดีนะครับในช่วงนี้เพื่อนน้อยช่างมันนะในบางครั้งเนี่ยเพื่อนมักจะสร้างความเสียหายปัญหาอุปสรรคให้คุณ นะครับหรือเพื่อนเนี่ยอาจจะช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็ได้ กับชาวราศี เมถุนนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะ แต่ว่าในให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานิดหนึ่งคำพูดคำจา นะครับมันจะมีอุปสรรคปัญหามากกว่าก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะแต่ชาวราศีเมถุนถ้าคุณพูดอะไรลอยๆออกมาตัวเลขเนี่ยให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่ตามนั้นเลยอันนั้นคือโชคลาภของคุณโดยเฉพาะ นะครับนะ อันนี้ต่อมาพูดถึงดาวพระศุกร์นะครับดาวศุกร์นี่ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่14มิถุนายน 2567 นะครับช่วงเวลา 22:20 น.เนี่ยนะครับศุกร์นี้ก็เข้าสู่ภพวินาศ นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ความรักคุณไม่ค่อยดีร่วมกับดาวพุธ ลึกลับซับซ้อนนู่นนี่นั่นคุณจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือดวงคุณเนี่ยนะก่อน นะครับที่ดาวศุกร์จะย้ายเนี่ยศุกร์มันอยู่ลาภะใช่ไหมคือดวงคุณเนี่ยในเดือนนี้ต้องระวังดาวศุกร์ดับ เกือบ7วันเนี่ย นะครับตั้งแต่ประมาณวันที่10เนี่ยนะไปจนถึงวันที่15เนี่ยเพราะองศาใกล้กับพระอาทิตย์นะครับแต่หลังจากวันที่16ไปดาวศุกร์ก็เริ่มห่างจากดาวพระอาทิตย์เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับในดวงชะตาคุณต้องระวังนิดนึงนะการถูกหลอก ก็ไม่รู้ว่าหลอกอะไรนะ ผลประโยชน์ลาภผลต่างๆก็ต้องระวังนิดนึงนะครับในดวงชะตาการถูกหักหลังนะของชาวราศีกรกฎอันนี้โดยเฉพาะ นะครับคือดาวศุกร์มาในศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจริญภพลาภะโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ นะครับช่วงนี้คุณมักจะอยู่บ้านไม่ค่อยติด อยู่แล้วมันจะรู้สึกหงุดหงิด นู่นนี่นั่น นะครับนะก็ต้องระวังอารมณ์และความรู้สึกนิดนึง มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาว พระอาทิตย์นะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวพระอาทิตย์ของชาวราศีกรกฎเป็นดาวเจริญภพการเงิน นะครับอาทิตย์นี้นะจะย้ายเป็นราชาโชคในวันที่15มิถุนายน2567นะครับช่วงเวลา ตีห้าสาม นาทีเนี่ยอาทิตย์นี้เข้าสู่ภพวินาศนะครับ คุณก็เก็บเงินไม่อยู่อยู่แล้ว นะในช่วงนี้มีเกณฑ์การลงทุนนี่คือทางแก้นะครับให้คุณเอาเงินไปลงทุนทำธุรกรรมใดธุรกรรมหนึ่งเนี่ย นะครับจึงจะดีในดวงชะตาคุณจะได้มีรายได้กลับเข้ามาด้วยนะหรือดวงคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การจ่ายเงินอย่างลับๆจ่ายเงินใต้โต๊ะนู่นนี่นั่น นะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นทางแก้ดวงชะตาของคุณชาวราศีกรกฎเนี่ยให้คุณมาดูดวงชะตาอาจารย์จะดีที่สุด และการเงินคุณจะเก็บเงินอยู่ นะครับประสบความสำเร็จนะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องทำใจนะครับดาวเสาร์คุณยังเป็นมรณะอยู่ยังไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องพยายามสวดมนต์พระเข้าไว้แต่ดาวพฤหัสบดีถือว่ามาให้คุณต่อเจ้าชะตาคุ้มครองคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะการงานดีการเงินมีรายจ่ายคุณต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีด้วย นะครับส่วนความรักก็บอกไปแล้วนะแต่ชีวิตคุณเนี่ยก็ยังเป็นอุดมเกณฑ์อยู่นะครับมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรนะ ต่อมาพูดถึงดาวพระจันทร์นะครับพระจันทร์ก็จะดับเนี่ยในวันที่6มิถุนายน 2567 เวลา 1 ทุ่ม 23 นาทีเนี่ยพระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีพฤษภ นะครับลาภะลาภและผลประโยชน์คุณต้องระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรค ต่อมาพระจันทร์เพ็ญเนี่ยนะครับในวันที่ 22 มิถุนายน 2567 เวลา 7:59 นาทีอยู่ที่ราศีธนู ในภพอาลี นะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่ติดขัดอยู่มันจะพบทางออกทางแก้ไขที่ดี ในดวงชะตาจะมีโชคลาภ นะก็ขอให้คุณโชคดีและการชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับโอเคเดี๋ยวต่อมานะครับอาจารย์จะถามจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับศาลเจ้าที่ตีจูเอียะของอาจารย์ นะครับมีอะไรที่จะบอกต่อ นะบอกชาวลัคนาราศีกรกฎเพิ่มเติมไหมใน เดือนมิถุนายนนี้นะครับ โอเคเพราะเนี่ยศาลเจ้าที่ก็ได้บอกมาแล้วดวงชะตาคุณต้องระวังการถูกหักหลังถูกแทงกันหลัง นะครับระวังมีดบาดกระดาษบาดสัตว์มีพิษกัดต่อย นะก็ต้องระวังไว้ด้วยส่วนการเงินเนี่ยจะมีคนมาใช้เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงกับคุณ โน่นนี่นั่น นะครับส่วนความรักเนี่ยจะมีเกณฑ์การใช้เหตุใช้ผลซึ่งกันและกันนะไม่ได้ใช้ด้วยอารมณ์นะครับถ้าอารมณ์เนี่ยคุณเนี่ยพังแน่นอนไม่ดีนะแต่ถ้าคุณมีความรักซึ่งใช้เหตุใช้ผลดีนะครับทะเลาะกันก็อย่าไปทะเลาะกัน ดีที่สุด นะก็ขอให้คุณโชคดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึง การทำธุรกรรมต่างๆการงานต้องรอบคอบไม่มาก นะ โอเคครบแล้วของชาวราศีกรกฎนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ